สวัสดีค่ะมื้อนี้หนุงบี้ฟรีสไตล์นะคะสิมาแนะนำวิธีการแกะบัวที่ถูกต้องแล้วก็แกะง่ายบ่เจ็บนิ้วมือเนาะค่ะ ปกติคนทั่วไปนี่สิแกะบัวสิเป็นสิเฮ็ดแบบนี้นะคะ แกะ สิแกะแบบนี้เนาะ สิแกะออกจั่งซี้เนาะ มันก็สิเจ็บนิ้วนิ้วนิ้วโป้งมือเราเนาะพี่น้อง บ้านที่นี่หนุงบี้ฟรีสไตล์มีเคล็ดลับเด้บัดสิมาแนะนำว่าวิธีการก่อนเราสิแกะนี่เราแกะข้างหลังเด้อบัด แกะนี่นี่เราลอกมาเลยจั่งซี้พี่น้อง ลอกมาเลยค่ะ นั่น นั่น บานเราก็สิได้แกะแบบสบายเลยบัด แบบนี้เลยค่ะง่ายๆผู้ใดแกะบัวบ่เป็นเด้อค่ะฝากแชร์ให้ผู้เพิ่นแกะบ่เป็นแหน่เด้อ หัดหัดแกะเป็น เราสิได้กินง่ายๆพี่น้อง อืม นั่น ฝากแชร์ต่อๆแหน่เด้อจ้ะ ผู้ใด แชร์บ่เป็นโอ้ผู้ใด แกะบ่เป็น นี่ นั่น ง่ายคือหยัง บานเวลาเราแกะกินมันง่ายง่ายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ